สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ทำนายฝันดวงเศรษฐีเช่นเคย วันนี้เราจะมาพูดถึงกล่าวถึงความฝันที่ว่าฝันว่าได้แต่งงาน หมายถึงการสละโสดนั่นเอง เราจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันถึงว่าตนนั้นได้แต่งงานพร้อมเลขเด็ดเลขมงคลว่าเป็นเลขอะไรเรามาชมกันนะครับ ฝันว่าได้แต่งงานหรือฝันว่าแต่งงานทำนายฝันว่าแต่งงานจะหมายถึงการได้เจอคู่แท้หรือเปล่า มาตีความหมายทำนายฝันเลขเด็ดกับแอดมินกันดีกว่านะครับ งานแต่งงานถือว่าเป็นความฝันสำหรับใครหลายๆคน เพราะเป็นตัวแทนการแสดงความรักที่มีต่อกันในการร่วมชีวิตคู่ ความฝันที่อยากให้เป็นจริง หรือเป็นความฝันจริงๆ ตอนที่เราหลับ ซึ่งหากเรานอนหลับแล้วฝันถึงงานแต่งงาน ทางเลขสากลศาสตร์ ถือว่าเป็นดาวศุกร์ที่มีอิทธิพลต่อความฝันค่อนข้างมาก มาดูกันนะครับว่าความฝันที่ว่าฝันว่าได้แต่งงานนั้น การทำนายฝันในด้านการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูด้านการงานกันก่อนนะครับ มีการขยายหน้าที่โดยเฉพาะงานที่ต้องไปติดต่อกับคนทั่วไป และโอกาสในการขยับขยายงานไปเป็นในทิศทางที่ดี เป็นเวลาดี และเหมาะที่ควรออกมาทำธุรกิจของตัวเอง หรือสามารถเริ่มพร้อมงานประจำทำควบคู่กันไป เด่นเรื่องงานธุรกิจซื้อมาขายไปและงานบริการ ด้านการเงินและโชคลาภเด่นมากนะครับ อาจจะได้เงินแบบฟุกๆเลยทีเดียว หรือได้ยอดมากกว่าที่ตั้งใจไว้ ประมาณ 30-40% แต่ระวังเรื่องการจ่ายเงินออกเช่นกัน และไม่ควรพูดเยอะจนเกินไป อาจจะเสียลาภหรือเสียรายได้ก็เป็นได้ ด้านความรักนะครับ เรียกว่าดีเลยทีเดียว เพราะจะทำให้รักในปัจจุบันชัดเจนมากขึ้น มีการพัฒนาการที่ดีมากขึ้น เช่น การมั่น การแต่งงาน หรือการมีลูก ด้านสุขภาพต้องระวังเรื่องการไม่สบายหนัก โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากอวัยวะภายใน ฮอร์โมนต่างๆแปรปรวน หรือโรคเลือดจาง ฝันว่าได้แต่งงานมาดูเลขเด็ดเลขมงคลที่ใครๆหลายคนรอฟังกันอยู่ เลข2ตัวนะครับ 6 นำคือ 62 66 60 เลข3ตัวนะครับจะเป็น 662 665 565 668 เสริมอีกนิดนะครับว่าฝันว่าแต่งงานควรทำบุญเสริมดวงนะครับ แนะนำให้ทำสังฆทานและถวายดอกไม้มงคลให้ครบ 5 หรือ 9 อย่าง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเป็นเศรษฐีกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ